วันนี้ดาราสาวผิวสวยนะคะ จะมาจ๊อยให้ฟัง แม่จ๊อยเบาๆ ให้ FC ฟังหน่อยสิ จ๊อยสั้นๆ นะ
ใช่ ใช่ หมดแล้ว
เออ เออ ร้องไปเลย ร้องเลย โอ้ย จ๊อยเนี่ย ซอตั๋วเนี่ย จ๊อยเนี่ย
ข้ามาแล้วสาวสาว เงิน 10 เงิน 20 มาติดกระเป๋าเสีย เห็ดดอกน้อยออกดอยขาวเขียว เห็ดดอกเดียวทั่วโลกตึงบ้าน
จบแล้วเหรอแม่
ลูกกระโตกกิ๋นข้าวกับก้อย กิ๋นแก๋งมาน้อย บ่มีข้าวจ้ำ
โอเคแม่ สวยมาก แม่ขอบคุณ FC ก่อน ไอละ
คุณเจ้า
อุ้ย ผิวพรรณวรรณะเนาะ ดูยังไงก็เหมือนผู้หญิงเนาะ สวยสวย